สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามางาน Play the Future นะครับ กับ AIS 3G ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
ภาพบรรยากาศในงานนะคะ ก็คึกคักมากนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่รอรับ iPhone ห้า นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าในงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมทำเยอะมาก แล้วก็มีเกมร่วมสนุกให้มากมายค่ะ
คือระหว่างรอเนี่ยไม่น่าเบื่อเลยครับ สนุกมากครับ ได้ iPhone ห้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจสุดพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นภารกิจอะไรนั้นต้องคอยติดตามดูค่ะ